แห่แชร์บี้สุกฤษฎิ์ ก้อยอรัชพร ย้อนคลิปฝ่ายชายเผยปลื้มมาก น่ารักเพื่อนยุให้จีบ คนแห่เชียร์บี้สุกฤษฎิ์ ก้อยอรัชพร หลังย้อนดูคลิปฝ่ายชายไปออกรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ เผยปลื้มก้อยคนนี้น่ารัก เพื่อนยุให้จีบเลย หลังจากที่มีข่าวว่าก้อยอรัชพรได้เลิกลากับนิกกี้ณฉัตรปิดฉากรัก 3 ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สถานะตอนนี้เป็นโสด ก็ดูเหมือนว่าจะเสน่ห์แรงไม่เบา เพราะแฟนคลับหลายคนเริ่มเชียร์ให้หนุ่มๆมาขายขนมจีบกันแล้ว ล่าสุดชาวเน็ตมีการไปวนดูคลิปตอนที่บี้สุกฤษฎิ์มาออกรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ EP 39 ทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมแชนแนลเมื่อ1 ปีที่แล้ว ซึ่งในรายการก็มีโมเมนต์ชวนเขินที่ดูแล้วหลายคนถึงกับแอบเชียร์ให้จีบกัน โดยช่วงหนึ่งของรายการก้อยพูดขึ้นมาว่า พี่บี้เจอหนูช้าไป เพราะว่าถ้าพี่บี้เจอหนูก่อนหน้านี้ ก็จะมีคนดูแลพี่บี้ดีกว่านี้ ซึ่งหนุ่มบี้ก็หัวเราะขึ้นมาแล้วพูดว่า ก้อยอย่าอย่าก้อย เมื่อก่อนก้อยเป็นคนเขียนบทใช่ไหม แล้วก้อยก็ยังไม่ออกสื่อมากนัก แล้วผมก็บอกกับเพื่อนๆว่า เฮ้ย คนนี้น่ารักว่ะ เพื่อนก็ยุเลยบี้ลุย ทำเอาก้อยถึงกับเขินจนเอามือปิดหน้า บี้สุกฤษฎิ์พูดต่อว่า เราก็ช้าไง ปรากฏมีเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้มันไวกว่า เมื่อถูกถามว่าอะไรที่ทำให้ชอบได้บี้กล่าวว่า เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนบุพเพสันนิวาส เวลาเจอกันแล้วแบบโห บางครั้งมันใจสั่นนะ เคยบอกผู้จัดการแล้วว่าอย่าเอาผมไปรายการนี้นะ ของคุณก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ย เพราะว่าผมจะเขิน แล้วผมจะพูดอะไรไม่ออก ส่วนท้ายผู้หญิงที่ชอบบี้เผยว่า ชอบผู้หญิงสดใสร่าเริง สมมุติว่าเหนื่อยๆมา บางครั้งก็ต้องการที่จะมาเจอกันแล้วรู้สึกว่าเติมใจให้กันและกัน ไม่ค่อยงอนแฟน สิ่งที่ไม่ชอบคือไม่ชอบให้แฟนเที่ยวดึก ยอมรับว่าเมื่อก่อนตัวเองก็เที่ยวโหด7 วัน เที่ยวไปแล้ว6 วัน ทำงานเสร็จแล้วก็ไป บางทีกลับเช้าเลยก็มี แต่ไม่เคยเสียงาน เวลางอนแฟนจะเริ่มพิมพ์ไลน์ตอบสั้น เริ่มมีความสุขภาพเกิดขึ้น